สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ฟังเรื่องเล่า ก่อนที่จะมารับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ เรื่องผีนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบนเกาะท่องเที่ยวชื่อดัง ในจังหวัดสุราษฎร์ธานี เมื่อเจ้าของเรื่องเล่าต้องไปทำงานที่นั่นนานกว่า2 เดือน จึงจำเป็นต้องหาบ้านเช่าชั่วคราว แต่บังเอิญว่าบ้านหลังนี้มีอะไรไม่ชอบมาพากล และสิ่งที่เขาเจอมาก็ทำให้เขากับน้องชายต้องรีบย้ายบ้านหนี อยู่เพียงได้แค่4 วัน เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ที่ผมนั้นพบเจอมาเมื่อครั้งที่ไปเกาะสมุยเพื่อไปทำงาน ย้อนกลับไป 9 ปีก่อน ออกตัวก่อนว่าปกติแล้วผมไม่ใช่คนที่เชื่อเรื่องงมงายในเรื่องผีผีสางสาง แต่เหตุการณ์สุดสะพรึงตอนปลายปี 2553 ครั้งนั้น มันทำให้ผมยังคงหาคำอธิบายมาตอบไม่ได้จนถึงทุกวันนี้ ตอนนั้นผมได้รับเหมางานในการไปติดตั้งเช็คระบบเครือข่ายเซิร์ฟเวอร์ขนาดใหญ่ โดยที่มีน้องชายของผมเป็นผู้ร่วมงานไปด้วย นอกจากนี้ยังมีทีมงานจากบริษัทผู้ว่าจ้างอีก 3-4 คนเดินทางไปที่เกาะสมุยด้วย อย่างไรก็ตาม เนื่องจากงานนี้เป็นโปรเจกต์ค่อนข้างใหญ่ ตามแผนแล้วคาดว่าต้องใช้เวลา 1-2 เดือน ทางบริษัทผู้ว่าจ้างจึงได้จัดหาบ้านเช่าไว้ให้ พักอาศัยรวมถึงเป็นที่เก็บอุปกรณ์ต่างๆในการทำงาน พวกผมเดินทางมาถึงบ้านพักกันช่วงบ่ายๆ บ้านที่ว่ามีลักษณะเป็นคล้ายๆกับห้องแถวแบบชั้นครึ่ง มีห้องหับเรียงอยู่กัน6 ห้อง ผมรู้สึกว่าแปลกๆ ตั้งแต่ตอนเข้าไปครั้งแรก อาจจะด้วยว่าที่ห้องมันค่อนข้างจะแคบ อีกทั้งดูเหมือนไม่ได้มีคนมาอยู่มานานพักใหญ่ ทำให้ได้กลิ่นอับชื้นภายในห้อง หลังเปิดประตูหน้าต่างรับลมก็เหมือนจะดูดีขึ้นนิดหน่อย แต่สิ่งหนึ่งที่ชวนทำให้อึดอัดก็คือ แม้ว่าแดดยังแรงสว่างจ้า แต่บริเวณห้องกลับไม่ค่อยมีแสงเข้ามา มันทำให้ดูมืดมนอยู่พิกล อย่างไรก็ตาม ผมกับพี่ๆทีมงานก็นั่งคุยกันอยู่ครู่นึง ผมถึงได้เริ่มสำรวจห้องที่ผมจะต้องอยู่ร่วม2 เดือนอย่างจริงจัง ขอบรรยายลักษณะบ้านเอาไว้หน่อย เผื่อมีใครจะได้แวะเวียนไป อาจจะได้ลองเช่าอยู่สักคืนสองคืน เพิ่มความตื่นเต้นให้กับทริปของท่าน จากหน้าประตูคุณสามารถมองเห็นชั้นบนของบ้านได้ทันที ด้านบนมีบานเลื่อนที่สามารถเปิดลงมามองได้เช่นกัน โดยที่ทางขึ้นระหว่างชั้น1กับชั้น2จะมีหิ้งพระเก่า หันออกไปทางประตูหน้าบ้าน บนนั้นมีพวงมาลัยที่ยังไม่เหี่ยวแห้งมากนัก เป็นร่องรอยว่ามีคนมาไหว้บูชาไม่นาน ห้องโถงที่นี่จะไม่กว้างนัก ขนาดประมาณ4 เมตร เมื่อผ่านห้องโถงไปจะพบกับครัวเล็กๆ และประตูหลังบ้าน ด้านนอกมีรั้วรอบขอบชิด ด้านข้างหลังบ้านจะมีห้องเก็บของขนาดเล็กตั้งอยู่ และเนื่องจากมันไม่ได้ถูกล็อกไว้ ผมจึงเปิดดู ก็เจอเข้ากับกองผ้าห่มหมอนมุ้ง และหนังสือเก่าๆที่เปียกแฉะชื้นอยู่ภายใน ทันทีที่เปิดประตู ก็มีกลิ่นเหม็นอับโชยออกมา เลยต้องรีบปิดทิ้งไว้อย่างนั้น จากนั้นผมก็ขึ้นไปสำรวจบนชั้น2 ด้านบนเป็นห้องขนาดเล็ก ไม่มีอะไรน่าสนใจ จนกระทั่งผมสังเกตว่าพวงมาลัยดอกไม้ เหมือนกับที่หิ้งพระด้านล่าง แขวนบริเวณใต้หน้าต่าง ตอนนั้นผมรู้สึกแปลกใจนิดหน่อย ว่าทำไมมีพวงมาลัยอยู่หลายที่ ก่อนที่จะเปิดหน้าต่างออกไปรับลม อย่างไรก็ตาม คืนแรกดูเหมือนจะผ่านไปได้ด้วยดี อาจจะด้วยความเพลียจากการเดินทาง ช้ำพวกเรายังนั่งสังสรรค์กันจนดึกดื่น ทุกคนจึงแทบเรียกได้กันว่าหลับสนิทตลอดคืน แต่คืนนั้นก็เป็นคืนสุดท้ายที่ผมกับน้องจะมีเพื่อนนอนด้วย เพราะวันถัดมาหลังจากที่ทีมงานได้หารือและบีบงานกันเสร็จเรียบร้อย ก็เดินทางกลับทันที คืนที่สอง ตอนนี้เหลือแค่ผมกับน้องชายที่ต้องอยู่ภายในบ้านหลังนี้อีกกว่า2 เดือน คืนนี้ผมยังมีอาการแฮงก์ค้างจากเมื่อคืนอยู่ เนื่องจากนอนดึกและดื่มหนัก เลยขอตัวขึ้นไปนอนก่อน ก็ยังไม่มีอะไร จนกระทั่งคืนที่3 คืนนั้นน้องชายผมไปซื้อเครื่องดื่ม มอกัสกัสมาเสียหลายขวด แต่เนื่องจากผมติดธุระคุยโทรศัพท์อยู่ มาเจออีกที ก็พบว่ามันซัดซะเกลี้ยง แล้วก่อนจะขอตัวขึ้นไปนอนทันที ส่วนผมยังไม่นอน แต่อ่านหนังสือเล่นอยู่ ชั้นบนเช่นกัน ประมาณตีสองคืนนั้นเอง จู่ๆน้องชายผมก็สะดุ้งตื่น ลุกพรวดขึ้นมาจากฟูกนอน ผมก็เลยทักถามไปว่า เป็นอะไร แต่ไม่มีคำตอบใดๆกลับมา กระทั่งมันเดินออกไปจากห้อง ผมก็ถามขึ้นอีกว่า จะไปไหน คราวนี้น้องผมตอบกลับมาว่า จะไปห้องน้ำ แต่หายไปพักใหญ่ ผมกลับไม่ได้ยินเสียงราดน้ำ หรือเสียงจากก๊อกเลย ผมชะโงกมองลงมาจากด้านบน ก็เห็นน้องชายผมนั่งอยู่ในห้องโถงชั้นล่าง ผมลองเรียกอยู่หลายครั้ง แต่กลับไม่มีคำตอบใดๆกลับมา จนกระทั่งไปสักพัก มันก็เดินขึ้นกลับมาชั้นบน โดยไม่พูดไม่จาใดๆ ก่อนที่มันจะล้มตัวลงนอน เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตอนนั้นผมไม่ได้คิดอะไร เข้าใจไปว่าน้องผมมันคงนอนละเมอกระมัง วันรุ่งขึ้น ผมก็เลยมีเรื่องไปแซวน้องมันว่า เมื่อคืนฟุ้งซ่านเรื่องอะไร ถึงได้นอนเดินละเมอไป นั่งตากยุงอยู่ด้านล่างดึกๆดื่นๆ แต่คำตอบของมันทำเอาผมเริ่มรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ เพราะมันบอกกับผมว่ามันจำอะไรไม่ได้เลย ไม่รู้สึกตัวเลย กระทั่งคืนที่สี่ คืนนี้ก็เช่นเคย น้องผมมันก็ยังคงซื้อเครื่องดื่มมานั่งกินคนเดียว กินเสร็จมันก็เข้านอนทันที และเนื่องจากผมเป็นคนนอนดึก ผมจึงนั่งเล่นเกมไป ตามเรื่องตามราวจนดึกดื่น อย่างไรก็ตาม ตอนนั้นผมไม่รู้ว่าดึกขนาดไหน แต่เลยเที่ยงคืนไปแล้วแน่ๆ จู่ๆก็ได้ยินเสียงซ่าๆ คล้ายกับเสียงเวลาที่เปิดโทรทัศน์แล้วไม่มีสัญญาณภาพ ดังขึ้นมาจากด้านล่าง แต่มาคิดคิดดูแล้ว บ้านเช่าหลังนี้ไม่มีโทรทัศน์นี่นา บางทีคงเป็นเสียงจากข้างบ้านกระมัง อย่างไรก็ตาม เสียงที่ว่า มันเริ่มทำให้ผมกระวนกระวายใจ พอที่จะลุกขึ้นมาเดินหาต้นตอของเสียง เพราะเวลาที่นั่งอยู่เฉยๆ ดูเหมือนเสียงมันจะค่อยๆดังรบกวนขึ้นเรื่อยๆ แต่ปรากฏว่าพอผมพยายามเงียบฟังดู เสียงที่ว่ามันก็เงียบไป พอมองออกไปด้านนอก ก็พบว่าไม่มีบ้านหลังใดเลยที่ยังเปิดไฟอยู่ หรือแสดงให้เห็นว่ายังมีใครนั่งดูทีวีอยู่ จู่ๆเสียงซ่ามันก็ดังขึ้นมาอีก คราวนี้ผมค่อนข้างมั่นใจแล้วว่ามันดังมาจากในบ้านของผม จากห้องโถงด้านล่าง พอออกมาจากห้อง เสียงชัดขึ้น จนผมบอกได้ว่าเสียงซ่าๆที่ได้ยินไม่ใช่เสียงจากทีวี แต่มันเป็นเสียงกระซิบกระซาบของคนคุยกัน แม้ผมจะบอกไม่ได้ว่ามันเป็นเสียงภาษาอะไร แต่มันไม่ใช่ภาษาไทยแน่นอน ที่จะสามารถเข้าใจความหมายได้ทันที ผมพยายาม ทำใจดีสู้เสือ ชะโงกหน้าออกมา ไปมองจากด้านบน ก็ไม่พบอะไร แถมเสียงกระซิบกระซาบก็ยังเงียบลง ไปทันทีอีกด้วย ผมเลยลงไปด้านล่าง แล้วไล่เปิดไฟทีละจุดที่เดินผ่าน แต่ก็ไม่พบอะไร แถมไม่ได้ยินเสียงที่ว่าด้วย เปิดประตูหน้าบ้านไปดู ก็ไม่เจอแสงไฟจากห้องไหนๆ ผมจึงปิดประตูกลับคืน ก่อนที่จะเปิดไฟห้องโถงทิ้งไว้ แล้วขึ้นไปนอน หลังจากที่ผมขึ้นมานอนได้สักพัก เสียงเดิมมันก็มาอีก กระซิบกระซาบ ดังระงมมาจากข้างล่าง และชัดกว่าทุกครั้ง ถึงจุดนี้จากที่ผมได้ลงไปสำรวจด้านล่าง มาทุกซอกทุกมุม ผมเชื่อว่าน่าจะเจอเข้าให้แล้วล่ะ เลยตัดสินใจซุกตัวอยู่ใต้ผ้าห่ม ข่มตานอน แต่ไม่นานนัก จู่ๆไฟก็ดับพรึบ ห้องที่เคยเปิดไฟทิ้งไว้ก็จมอยู่ภายใต้ความมืดโดยพลัน เสียงกระซิบกระซาบมันก็ดังขึ้นเรื่อยๆ ไม่สิ บางทีมันอาจจะดังเท่าเดิม แต่เสียงมันอาจจะใกล้เข้ามาเรื่อยๆก็ได้ ผมนึกถึงบทสวดที่อยู่ในหัวออกมาพึมพำ บทแล้ว บทเล่า จะถูกจะผิดมากน้อยก็ไม่ทราบได้ น่าแปลกใจอยู่เหมือนกัน ที่ปกติผมแทบไม่ได้สวดมนต์อะไรเลย แต่ในช่วงเวลาสำคัญเช่นนี้ กลับมีบทสวดไหลออกมาจากปาก บทแล้ว บทเล่า คงเข้าทำนอง ที่เขาว่าในวินาทีสุดท้ายของชีวิต คนเราจะมองเห็นภาพในอดีต เพราะสมองพยายามข้ามขีดจำกัดแล้ว เอาความทรงจำเก่าๆออกมาใช้ เพื่อในการหาทางรอด ดูเหมือนว่าเสียงที่ว่าจะหยุดอยู่เพียงบริเวณหน้าประตู หลังจากนั้นผมก็นึกแม่ที่เสียไป อธิษฐานขอให้ช่วยลูกด้วย กระทั่งก็อยู่รอดมาจนฟ้าสาง เสียงนั้นก็หายไป ตอนที่ผมไม่ทันได้สังเกต ดูนาฬิกาก็พบว่าตี 5กว่าแล้ว เช้าวันนั้นเอง ระหว่างที่ทานข้าวกันกับทางทีมงานที่มารับไป ผมก็เปิดหัวข้อสนทนาในเรื่องนี้ขึ้นกลางวงอาหารอย่างไม่อาย กระทั่งน้องผมมันก็สมทบขึ้นมาว่าผมเจอตั้งแต่คืนที่สอง คืนที่พี่ขึ้นไปนอนก่อนแล้ว มันเล่าว่า ตอนที่มันตามขึ้นไปนอน ระหว่างที่ครึ่งหลับครึ่งตื่น ผมรู้สึกว่ามีใครมานั่งทับ แบบที่เขาเรียกว่าผีอำนั่นแหละ กระดิกตัวไม่ได้ และทำได้แค่หันหน้ามาทางผม แต่ไม่ว่าจะเรียกยังไง ผมก็ไม่ได้ยิน นั่นเลยเป็นสาเหตุให้หลังจากนั้นน้องผมเลยรีบดื่มให้เมา เพื่อจะได้นอนหลับไวๆ คราวนี้หนึ่งในทีมงานที่เป็นหัวหน้าก็เล่าให้ฟังว่าความจริงเขาก็เคยเจอมาก่อนแล้วทั้งนั้น เมื่อก่อนแกเคยไปนอนกลางวันที่บ้านหลังนั้น ก็รู้สึกว่ามีใครบางคนเดินวนไปวนมารอบๆตัว เลยไม่กล้านอนอีกเลย จากนั้นก็มีคนงานเคยมานอน ไม่นานนี้ก็เจอเงาเดินเพ่นพ่านไปมาเดินข้างบน ข้างล่าง ก็เลยต้องเอาพวงมาลัยมาขอขมาลาโทษ ก่อนที่จะย้ายออกไป พวงมาลัยที่เหลือไว้ให้ดูต่างหน้าก็มีที่มาอย่างนี้นี่เอง มาถึงจุดนี้ หัวหน้าก็เห็นใจ และถามว่าจะเอายังไงดี จะย้ายไหม จะได้หาที่อยู่ใหม่ให้ ผมกับน้องก็ตอบเป็นเสียงประสาน โดยพร้อมเพรียงทันทีว่าไม่ไหวสุดๆเลยครับ อย่างไรก็ตามเย็นวันนั้นผมกับน้องก็ยังนอนที่นั่นอีกคืน เลยพากันไปซื้อดอกไม้ ธูปเทียน มาจุดไหว้เจ้าที่เจ้าทาง เจ้ากรรมนายเวร ขอขมาลาโทษ ที่เข้ามาโดยไม่บอกไม่กล่าวกันไป ทำให้คืนนั้นก็ผ่านมาได้แบบเรียบร้อย จนกระทั่งได้ย้ายไปบ้านหลังใหม่ในวันถัดมา ซึ่งไม่รู้ว่าโชคดีหรือโชคร้าย ที่คราวนี้ไม่พ้นต้องเจอกับสิ่งที่น่ากลัวอีก แม้คราวนี้ไม่ใช่ผี แต่มันคือตุ๊กแกไซส์ยักษ์ สีสันฉูดฉาด สลับลายพร้อมไปทั้งตัว จนผมอดตั้งชื่อให้มันไม่ได้ว่าน้องสลิ่ม เรียกว่ามาสมุยคราวนี้ หนีผีปะตุ๊กแกก็ไม่ผิดนัก นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ฟังจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ